สวัสดีค่ะน้องๆหลานๆค่ะ คลิปนี้ป้ามีข้อมูลดีๆมาฝาก ผู้ที่มีทักษะด้านเขียนแบบเครื่องกล หรือที่เรียกกันว่า C A D Technician ช่างเทคนิค C A D หรือว่า Mechanical Drafter ช่างเขียนแบบเครื่องกล หลายคนก็จะสงสัยว่าถ้ามีประสบการณ์ด้านนี้ เราสามารถที่จะย้ายไปทำงานที่แคนาดาได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ แล้วก็วันนี้ป้าจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยค่ะว่า อาชีพนี้ตรงกับระบบ P N P ไหม ต้องมี job offer หรือเปล่า และต้องใช้ภาษาอังกฤษระดับไหน เงินเดือนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้อยู่ในคลิปเดียวค่ะ ไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
Mechanic ช่างยนต์ ช่างกล
ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่า งานเขียนแบบเครื่องกลเนี่ยคืออะไร งานนี้เนี่ยอยู่ในระบบรหัสอาชีพของแคนาดา หรือที่เรียกว่า N O C รหัส N O C ล่าสุดก็คือ สองสองสองหนึ่งสอง ค่ะ ตำแหน่งที่ใช้รหัสนี้ก็อย่างเช่น Drafting Technologist ช่างเทคนิคเขียนแบบ หรือว่า C A D Technician ช่างเทคนิค C A D หรือไม่ก็ Mechanical Drafter ช่างเขียนแบบเครื่องกล หรือแม้แต่ผู้ช่วยวิศวกรที่ทำงานด้านออกแบบระบบเครื่องกลนะคะ Assistant Mechanical Design Engineer ผู้ที่ทำงานสายนี้เนี่ยจะใช้โปรแกรมพวก AutoCAD SolidWorks หรือว่า Revit เพื่อสร้างภาพ สอง มิติหรือว่า สาม มิติให้กับเครื่องจักรชิ้นส่วน หรือว่าระบบเครื่องกลใช้ในโรงงาน โรงไฟฟ้า อาคาร สำนักงาน แล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ
Demand ความต้องการ
ข่าวดีก็คือว่าสายงานเขียนแบบเครื่องกลเนี่ยมีความต้องการในหลายจังหวัดของแคนาดาเลยค่ะ โดยเฉพาะในเขตอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างเช่น Saskatchewan Alberta Ontario แล้วก็ Manitoba รวมไปถึงบางส่วนของ British Columbia ด้วยค่ะ
Popular เป็นที่นิยม
แต่ที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือว่าบางจังหวัดเนี่ยมีระบบ P N P อย่างที่ป้าพูดอยู่เสมอๆนะคะ Provincial Nominee Program ที่เปิดโอกาสให้คนต่างชาติสามารถย้ายไปทำงานได้ และแม้ว่าไม่มี job offer ก็สมัครได้ ถ้าอาชีพนั้นนะอยู่ในกลุ่มของ in demand occupation ซึ่งก็คืออาชีพที่เป็นที่ต้องการนั่นเองค่ะ
Draft การวาดการร่าง
ตัวอย่างจังหวัดที่เปิดรับอาชีพนี้โดยที่ไม่ต้องมี job offer ก็ได้แก่ หนึ่ง ค่ะ Saskatchewan จังหวัด Saskatchewan เนี่ยมีโปรแกรมที่ชื่อว่า S I N P Occupations in Demand ถ้าหากว่าอาชีพของเราเนี่ยตรงกับที่เขาต้องการและเรามีคุณสมบัติครบ ก็สามารถสมัครได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีนายจ้างรองรับมาก่อน ขอแค่ว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ในงานเขียนแบบอย่างน้อย หนึ่ง ปี และภาษาอังกฤษระดับ ซี แอล บี สี่ ขึ้นไป และก็ไปดำเนินการเทียบวุฒิหรือ อี ซี เอ ที่ย่อมาจาก Educational Credential Assessment ซึ่งก็คือการประเมินคุณวุฒิการศึกษา เพื่อให้ได้รับการยอมรับในประเทศนั้นๆ ค่ะ
Okay, okay.
จังหวัดที่สองค่ะ Manitoba แม้ว่าจะไม่มี job offer ก็สามารถสมัครได้ ถ้าหากว่าเรามีประสบการณ์กับจังหวัดนี้นะคะ อย่างเช่น เคยไปเรียน เคยไปทำงาน มีญาติ หรือว่าเคยไปเยี่ยมญาตินะคะ ทาง Manitoba ก็จะพิจารณาให้ผ่านในสาย Skilled Worker Overseas ได้ค่ะ
Yeah!
จังหวัดที่ สาม ค่ะ Nova Scotia บางรอบเนี่ยเปิดให้สมัครอาชีพที่อยู่ใน In Demand List ซึ่งก็หมายถึงรายการอาชีพที่เป็นที่ต้องการ ถ้าเปิดรอบเมื่อไหร่ แล้วก็ N O C สองสองสองหนึ่งสอง อยู่ในนั้นเมื่อไหร่ เราก็มีสิทธิ์สมัครได้แม้ว่าจะไม่มี job offer เพียงแต่ต้องคอยติดตามข่าวสารให้ดีค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆ อย่างเช่น Alberta หรือว่า Ontario ก็มักจะต้องมี job offer จากนายจ้างในจังหวัดนั้นก่อน ถึงจะสมัคร พี เอ็น พี ได้นะคะ นั่นก็หมายความว่าต้องสมัครงานให้ได้ซะก่อน ลองค้นหางานใน ซี เอ ดอท อินดีด ดอท คอม นะคะ ป้าน่ะไม่เคยได้ค่าโฆษณาจากบริษัท Indeed นี้เลยนะเนี่ย ลองดูวิธีการค้นหางานและวิธีสมัครงานจาก อี พี หกสิบสาม ของป้าดูนะคะ
Language ภาษา
เรื่องภาษาก็สำคัญค่ะ หลายคนก็อาจจะกังวลว่าต้องเก่งภาษาอังกฤษหรือว่าฝรั่งเศสระดับไหนถึงจะไปได้ คำตอบก็คือว่าถ้าไปสาย พี เอ็น พี หรือว่าไม่ใช่ Express Entry อย่างเช่น Saskatchewan หรือว่า Manitoba แค่ ซี แอล บี สี่ หรือว่า ซี แอล บี ห้า ก็พอเพียงแล้วค่ะ ซึ่งเทียบกับ ไอ เอลส์ ประมาณนี้เลยค่ะ Listening ฟัง สี่จุดห้า ถึง ห้า Reading อ่าน สามจุดห้า ถึง สี่ Writing เขียน สี่ ถึง ห้า Speaking พูด สี่ ถึง ห้า เท่านั้นเองค่ะ
Yeah!
ถ้าน้องๆหลานๆ อยากจะสมัครผ่าน Express Entry ก็ต้องได้ ซี แอล บี ระดับ เจ็ด ขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าภาษาของเรายังไม่ถึงระดับนั้น ก็สามารถเริ่มจากสาย พี เอ็น พี ธรรมดาธรรมดาก่อนได้นะคะ
Salary เงินเดือน
อีกคำถามยอดฮิตก็คือ แล้วเงินเดือนล่ะ ดีไหม ป้าก็ขอตอบเลยค่ะว่า ดีค่ะ สำหรับตำแหน่ง Drafting Technologist หรือว่าช่างเทคนิคเขียนแบบ หรือแม้กระทั่ง ซี เอ ดี Technician ช่างเทคนิค CAD นะคะ ค่าจ้างเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบห้า เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง บางที่ก็จ่ายถึง สี่สิบสอง เหรียญแคนาดาต่อชั่วโมง ถ้ามีประสบการณ์หรือว่าอยู่ในเมืองใหญ่ รายได้รวมรายปีแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไปจนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญแคนาดาเลยทีเดียวนะคะ เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ
หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน
ไปจนถึง สอง ล้านบาทต่อปี ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนและตำแหน่งที่ทำงานด้วยค่ะ
Prepare เตรียมพร้อม
ถ้าน้องๆหลานๆฟังแล้วก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วอยากไปแคนาดาแล้ว ป้าก็ขอแนะนำขั้นตอนเริ่มต้นแบบง่ายๆนะคะ หนึ่ง ตรวจสอบว่าอาชีพของเราเนี่ยตรงกับ เอ็น โอ ซี สองสองสองหนึ่งสอง หรือเปล่า อย่างที่สองก็เช็คว่าจังหวัดไหนเปิดรับสายนี้ใน พี เอ็น พี อย่างที่สามค่ะ เตรียมสอบภาษาอังกฤษอย่างเช่น ไอ เอล ที เอส General Training จาก British Council หรือว่า ไอ ดี พี ซึ่งจัดสอบได้ทั่วประเทศ สอบแล้วก็นำคะแนนไปเทียบมาตรฐานของแคนาดาในเว็บไซต์ของ ซี แอล บี ที่ย่อมาจาก Canadian Language Benchmark นะคะ ส่วนเว็บไซต์ของ British Council แล้วก็ ไอ ดี พี ก็ตามนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ อย่างที่สี่ก็คือส่งเอกสารเพื่อเทียบวุฒิ อี ซี เอ ซึ่งความหมายของเรื่องนี้ป้าพูดไปแล้วในตอนต้นค่ะ อย่างที่ห้าค่ะ เริ่มสมัคร Provincial Nominee Program ที่เหมาะกับเรา และ หก ถ้าได้ Provincial Nomination แล้วก็สามารถยื่นขอ พี อาร์ ได้เลยค่ะ
You can do it คุณทำได้
ป้าก็อยากบอกน้องๆหลานๆค่ะว่า การย้ายไปทำงานต่างประเทศไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป ถ้าหากว่าเรามีทักษะที่ชัดเจน และตั้งใจเตรียมตัวอย่างเป็นระบบนะคะ ใครที่มีทักษะด้านการเขียนแบบเครื่องกล หรือว่ามีพื้นฐาน AutoCAD SolidWorks อย่าปล่อยให้ศักยภาพของเราหลุดมือนะคะ
Yes, Mom.
แคนาดากำลังมองหาแรงงานแบบนี้จริงๆ และโอกาสก็อาจจะเป็นของเราในปีนี้เลยก็ได้ค่ะ
Live your dream บรรลุเป้าหมายตามฝัน
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดแชร์และกดติดตามช่อง Isaan Inter ของป้าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระประโยชน์และก็โอกาสดีๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในเส้นทางที่เลือกนะคะ บ๊ายบาย